บายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้กาสิเข้าบ้านบ่าวบอยมื้อนี้ มีของไปผากเพิ่น ไปกับน้องนัดสองคนพี่น้องเอ้ยน้องอเนยน้ำเนาะสามคน กำลังไปพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศก็สิแดดๆแน่มื้อ
ไปดีพี่น้อง ไปดีพี่น้องทุกคนเด้อ น้องสาวหล่าเป็นตากล้องให้พี่น้อง
แม่
เสียงเบรกรถเฮาก็ดังเบรกกระเบิดเลย
แม่แค่แต่มื้อนี้มันแดดเนาะ
เมื่อพี่น้องหลังจากคนแต่ว่าเศร้าตกลิ้นแล้วเนาะเฮาก็ได้ของไปฝากกับบ่าวพี่น้องเอ้ยไปเยี่ยมยามบ้านโนนสูงพี่น้องบ่ได้ไปตั้งโดน ตั้งแต่ ก่อนดำหน้าบอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปเดือนปลายแหละเนาะ เขาก็จะไปเยี่ยมยามถามข่าวกับเพิ่นก่อนบ่ได้เห็นหน้าแม่เฒ่าแต่เอิ้งเลยพี่น้องเอ้ย
ก็เปื้อนเปื้อนพี่น้องเอ้ยทางกันน่ะ ฮอดมากกตาลแล้ว
หน้ากบตาแล้วพี่น้องบรรยากาศตามส่องไห่ทงหน้าพี่น้องเอ้ย
แม่นสวนมักพริกเมื่อวานทำมาเก็บอยู่เนาะ อะอ้าตัว คุ้มใหญ่ <laughs> มึงได้นี่นะ
เขากำลังเขียวพี่น้อง
อืมกำลังเขียวเนาะขาว
หลังจากดำหน้าไป ได้ที่หนึ่งแล้วก็ลอย
แม่นสี่หามื้ออันนี้มาจัก
ได้เลย ประมาณสี่ห้ามื้อเลยเนาะ
แม่
เขากำลังเริ่มเขียวตอนนี้พี่น้อง โอ้ยกำลังเขียวงามเลย น้ำก็บกลงแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำก็ลงแล้วเนาะที่ว่าเมื่อวานนี่น้ำท่วม น้ำท่วมทุ่งนาพี่น้อง แต่เมื่อนี่ก็เป็นเหมือนปกติแล้ว เบิ่งต่อไปพี่น้องว่าถนนหนทางบ่ได้ขาดบ่เนาะ
แม่ น้ำลงแล้วพี่น้องตะกี้น้ำไตแกก ป้าพี่น้องทางคือมาเปื้อนแถวบ้านสนีพี่น้อง บ้านน้องนาดนี่ทางเปื้อนอะไรเนาะเฮาสิไปได้จังได
ตอนนี้กำลังไปพี่น้องเอ้ย
คอยเด้อคอยเด้อ บ่ไหวแล้วการแบบ
ทางเปื้อนเปื้อน
ยากเด้ อุ้ยทางเปื้อนอะไรเนย ซอยเนยเนย ซอยนอกเนยเนยเอ้ย
โอ้ยบรรยากาศเขาเขียวอะไร
แม่
ลมพัดเย็นดีพี่น้องเอ้ย
เย็นดีแล้วสิพากันเขียวเหี่ย
ทางน่ะโคตรลื่นเลยเนี่ยโอ้ยเนยอย่าตีกันเลย
อย่าตีกันเลย ทางเปื้อนพี่น้องทางกับเปื้อนเปื้อนมันลื่นเลย มาวังปีกายนี่ก็พากันลบไปใส่วะ ให้กบกันทันได้วางต้นหนาไป
เออ
โอ้ยพี่น้อง ทางหนทาง
สิพาแม่ปุ้งทิมเขียว
โอ้ยหนทางพี่น้องรถค่าอีกเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยคอยข้านไปพี่น้องเอ้ย
คอยคอยเด้อ อู้
คอยข้านไปพี่น้องเอ้ย
บ่อยากย่างกับน้องอันเนยได้นี่นะ ย่างจุ้งรถนี่บ่ไหวได้เนาะเนย
ตัดลงให้หน้าไปก่อน
เอาดีๆเด้อเฮ้ยอันนี้ป่าน้ำได้หมอ
ตาน้ำ
ส่งเต้แหงแม่งกันยุ่งไป ปุ๊บ
โอ้ย ตาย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 
อ่า
ตายเลยบรินแบบ
ค่อยๆ บ่ไหวเลยก็เนี่ย ใจใจหายเลย โอ้ยหนทาง
ป้าคือมาเป็นแบบนี้
เฮ้ยคอยได้ป่ะหนทางอะนะ มันคือลื่นแท้เลยเนาะ โอ้โห ว่าเต็งสิย่างเลยเต็งบ่ไหวเลยเต็งย่าน
เรางานไทย แนว
ป้าหนทางพี่น้องเอ้ยเฮาต้องลงย่างเลยบ่ได้แนวนี้ย่าน กุ๊กกุ๊ก โหลดกับมันไหลเพราะมันเป็นดินเหนียวเนาะ ดินเหนียว อันเอ้ย รถน้องนัดพาลุยซะ คอยเด้อลอย น้องตอนนี้กกำลังสิมาฮอดเฮือน เฮือนบ่าวฝั่งลาวพี่น้อง ได้มักแตงกรอบๆหวานๆแล้วก็มักพริกเนาะมาฝากบ่าวฝั่งลาว ต้องทำก็ต้องเต้นมันแล้วกัน พี่น้องเอ้ยทางเขา
มีใครอยู่เนาะ
มีคนอยู่อยู่ปะเนาะ พี่น้องอันนี้เนาะเฮือนบ่าวผังลาวแล
โอ้ย้
ว
หมดแล้วจ้า
นะเขาหน้าเป็นเคี้ยวเลยเนาะ
นี่ พี่น้องของผาเข้ากับพี่น้อง นี่ มักเต้นข้าวๆกรอบๆแล้วก็พริกดิบเนาะ
สวัสดีป้าลุงยังเนย
สบายดีพี่น้อง
ปะ
สบายดีป้าลูกนะแม่ลอย
ป้าลุง
อืม
ปะ ตาสาวเฮ็ดหยัง
ผู้ใดอยู่เฮิ น โอ้
ฝนตกเมื่อวานนี่ว่าสิเอาหมักพริกมาให้
หัวอ้อมไว้ผักหนึ่ง
อ้อมบ่ให้ไก่
เฮ็ดหยังล่ะสาว
ไปดู
เออใส่แกงเฮ็ดบ่
โอ้ยเปิดกล่องดู สบายดีพี่น้อง แกงกบ
แกงกบเอ
ข้างนอกพี่น้องโอ้ยอันนี้
อ
โอ้ยผู้เอาเขาไปดำหน้าเบิด
คือจ่อยลงเนาะ
แน่นี่
หยอดบ่
เออหยอดบ่กินข้าว
เจ้าไปแซ่ไปจัก
แม่น
น้าบ่าวบ่อยู่บ่
ถ้าอยู่ก็เห็นแหละ
แม่น เออยอดงามพอดีแล้วใส่แกงกบน่ะล่ะสาว
เออ
ยอดงามมาเลย
พวกนางหมูอยู่
เพิ่นไปใส่เนาะ
เขาเมืองเขาหน้าหาสื่อแนวอยู่แนวกิน
เออ
เก็บยอดบัวพี่น้องเอ้ยแกงใส่กบหน่อย
แม่น มีแต่ยอดใหญ่ๆ
เอาไปเบิ่งคือสวนน่ะมีหยังแหน่ก็
น้ำหน้าแล้วแล้วเด้นี่
อุ้ยแต่กะแตน
โอ้ยยังหน้าน้องซิโน่นี่นะ
หน้าใส่อีกแล้ว
มาเฮ็ดหน้าเขาเจ้าอยู่น้องซิโน่
หน้าใส่
อันหน้าบ้านนั้นต้องขะโยงอะเด้
อืมเฮ็ดจะถงแล้วนี่
ตรงตรงหนาก็ สมเฮาน่ะสองทงกับแม่อันอันนี้เฮ็ดกับอันแม่น้องดำ หน้าน้องซิโน่นี่
อืม อืมอืมอืม
เอามาแป้งกรอบมาให้กับหมักพริก
มาตัว แล้วมันสิคลอด
มาให้ละสาว
อืมเฮานี่ เดือนสิบ
ตุลานะ
แม่น
อืมตอนนี้บ่
ใกล้จะได้ลานเพิ่ม
ตอนนี้กรกฎา กสิได้แล้วหน่อยเพิ่มอีกแล้วโอ้ย เนย
คนเดียวนี่ก็บ่ไหวเลยเนี่ย
เอ้า
โอ้
มาไว้ซื้อนมมันบอก
แม่น
แม่น
งามงามมันเนาะ
เออหยอดบักบวก
กกยังละซาวนี่คือใบมุนกันแท้
ไป
นี่นี่
เอาเกียร์ทานให้ดิ
เออ
มากินกับลาบนั่น
คือยอดใหญ่ค่ะแท้ว่า
ฮะก็เอามาปลูก ฮะก็ได้เดือนปลายบ่
ยอดบักอื้อก็บ่ได้อื้อแต่นี่เนาะ
อืม
นี่ผู้
ก็คือเห็นเจ๊ใช้เด็กกายไปทางบ้านเฮาไปยัง
อันแรกคือไป ไปแบบเขาเมืองอยู่
เขาเมืองแต่น่ะ เขาคือเห็นไปผู้เดียวค่ะ
อ่ะ มันไปก่อน
เออ
แม่เฒ่าเด้แม่เฒ่าไปไส
เรายังมันแก่อ้ายหมดหมดหมด หมดเดือนไพ่
อืม เออ
บ่ได้อึ่งเลยเฮ้ย
ยอดใหญ่เนาะโอ้ยอึ่งในไสฮะ
บ่ได้เขาเจ้าเขาเจ้าเขาเจ้าหาผักบ่ได้ไป
ไปขุดบ่ละสาว
อื
เอ
ม
อ
ไปจะไปขุดเมื่อวานน่ะ
เฮาบ่เคย
เว้าได้กะ
อืม
เฮาน่ะเคยไปขุดอยู่ขุดม่วนม่วนในตอนนั้นน่ะ
เอาว่าได้คนละของละของเมื่อวานน่ะ
ป้า
เออ
ทั้งผู้แหละทั้ง ทั้งหน้าชุมเธอผู้แหละ
แม่นแม่นทางหน้าหน้าป่าทั้งผู้
อืม
ทางหน้ายังเคยหน้าโคกผู้
อืมอืม
มันเป็นหาดทรายเด้
อืม อันเอ้ยเอ้ยเป็นอะไรไม่ใหญ่
ใหญ่ๆนะ
อยู่เฮือนผู้เดียวบ่เดียว
อยู่เฮือน
ไป
เจ้า
สาวๆนะ อยู่กับบ่าวสิน
อืม มาซาวเด้ซาจริงเด้
ก็จริงก็อยู่นั่นเตะ
ไปยังไปน้องเต๋
ฮะ ไม่รู้จักเลย
มันชินกับบ่แม่นเนาะ
น้อง
น้องกบเขียด
เอาเข้าเฮือนครัวละสาวพี่น้องกบเขียด
อืม
เพิ่นก็ได้มีปลาดุกนำแน่
เออ
เฮ็ดไผไปหาละสาว
นี่ บ่แม่นระบาดคุณโตบ่
โอ้เฮ็ดไข่ก็มีมึงดูค่ะ
เอ อ
อัน
แม่นบ่
อันก็น้องมอสเมียงมาให้ย่าเพิ่น กบเขียดนะ
อืม
แม่นบ่เคยเฮ็ดไข่ คือ
แม่น
บ่อยากหอม
ป้าไปกินนมกับแม่เขาปะ
อืมเฮ็ดไข่นำพี่น้อง
ไปกินนม ที่ตัวหอน
เฮ็ดไข่หายากได้เฮ็ดไข่เนาะมันหอม
โดนแดด
เด็กงามแล้ว
อืม
อืมอันนี้สบายดีปะลุงไว้ พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ขอบใจละลายเด้อสำหรับของฝากร้านสาวเนาะ
ส่องน้องนัดได้พี่น้องเด้อสบายดี
สบายดี
สนี่ป่า
บ๊ายบา
บ่ค่อยเห็นหน้าแล้ว
บ๊ายบ
ย
เนาะ
ายสนีป่าไปดำนา
ตอนนี้ป่าไปดำหน้ามือ
<laughs>